สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ PangCity นะครับผมอยู่กับพี่เกรฟนะครับในวันนี้พี่จะมาแนะนำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพในการทำงานเพิ่มเติมเป็นงานขาวนะครับบอกเลยเลยว่าใครที่ชอบขับรถต้องไม่พลาดนะครับนี่เลยจากที่ map นะครับมันจะอยู่ตรงใกล้ๆกับ garage แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับที่ลบ item นะครับตรงนี้เลยนะครับจะเป็นรถตรงนี้นะอ่าฮะตรงนี้ครับผมก็จะมีให้เช่าอันนี้จะเป็นรถเช่านะก็จะมีมอไซค์รถตู้รถบรรทุกนะครับแต่ละรถนะครับก็คือเราสามารถเช่าในราคาที่ต่างกันนะครับมอไซค์ก็จะเช่าในราคาประมาณห้าร้อยรถยนต์ราคา หนึ่งพัน รถบรรทุกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่าห้าร้อย ห้าร้อยปังนะวิธีการเช่าเนี่ยก็ไม่ยากนะใครที่ชื่นชอบแบบจะขับรถมอไซค์ก็ได้นะฮะเราจะยกตัวอย่างวันนี้นะฮะกด A นะครับนี่เลยเราก็จะเป็น Delivery นะฮะคนขับส่งของแล้วนะจะมีรถตู้เห็นไหมไปเลยปึ๊บ ขึ้นครับ ว้าวนี่ฮะจากนั้นมันก็จะมีเส้นนะครับเส้นสีเหลืองบอกระยะทางว่าเราต้องไปตรงนั้นนะไปส่งของไปเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคเราก็ออกรถเลยฮะไปคาดเข็มขัดเรียบร้อยไปครับเราไปส่งของส่งของเจ๊บอกว่าเจ๊เอ้ยไปส่งเบียร์ร้านนี้หน่อยเร็วพอดีว่าลูกค้าสั่งเบียร์นะสั่งมาสักโอ้โหสั่งมาเยอะประมาณสี่ห้าลังอ่ะต้องไปส่งกันหน่อยรีบไปส่งกันหน่อยเดี๋ยวลูกค้าไม่มีแดกว่าซั่น <laughs> ไปฮะเราก็มีหน้าที่ส่งตามสั่งเจ๊ในร้านเขาบอกนะฮะเราเป็นลูกจ้างเขาแล้วเราเช่ารถทำงานแล้วก็ต้องจุดสีน้ำเงินนี้ตรงนี้ฮะเรารถจอด X นะฮะลงไปไปท้ายรถไปเอาของก่อน ไปของก็ส่งไปฮะเดินไปตรงนี้อันนี้จะเป็นลูกค้าท่านนี้ เรียบร้อยนะฮะเราก็จะได้เงินมาแต่ละรอบแต่ละรอบนะฮะงานทั้งหมดนะครับงานเสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งนะฮะดูด้านมุมซ้ายนะอ่าไปต่อครับมันมีทั้งหมดหกที่นะครับไป คือเราเช่ารถอ่ะบอกไว้ก่อนว่าเวลาที่เราเช่ารถถ้าหากเราเอารถไปคืนนะครับเงินก็จะได้กลับคืนมานะส่วนที่เราเช่าไปนะครับไม่ได้เสียนะแต่ยกเว้นถ้าหากว่าผู้เล่นนะไม่เอารถไปคืนนะครับตามระยะเวลาหรืออะไรก็แต่นะถ้าหากว่ารถพังหรืออะไรเงี้ยเงินของที่เช่าไปก็จะไม่ได้คืนนะครับเลยครับต่อไปเจ๊บอกว่าเจ๊ลูกค้าตอนนี้โอ้ยลูกค้าคนนี้แบบเขาเร่งมากเร่งมากเว้ยรีบๆไปรีบๆไปอ่ะบอกผมบอกเจ๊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 ใจเย็นเจ๊กำลังส่งใกล้ถึงแล้วเจ๊ไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วลงจากรถไปท้ายรถครับ ไปท้ายรถเสร็จปุ๊บก็กด E แล้วก็ไปส่งอันนี้จะในร้านหรือเปล่าอ่าในร้านครับโอ้ย เข้าหน้าเข้าหลังนะได้มาห้าร้อยเห็นไหมทีละห้าร้อยห้าร้อยไปต่อ
เอ๊ะเก็บเอ็งส่งของเสร็จจังเร็วหน่อยเลยเดี๋ยวรอเต็มเลย
ครับเจ๊เจ๊เจ๊ครับใจเย็นเจ๊ผมกำลังไปส่งอีกเจ้าหนึ่งเจ๊โอ้โห เจ๊เร่งดิคนขับรถต้องใช้สมาธิอะโถเอ้ยจะเร่งมาหาเลยหยอกหยอกหยอก
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาเคลียร์กันเลยนะกลับมานี่ต้องเจอ
เจออะไรเจ๊
เจอเจ๊สุดสวยไงนะ
โอ้ไปฮะเราก็ทำหน้าที่ต่อระวังสายเรียบร้อยเอ้ยเลยเลยเออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าได้ข้างหน้าได้จริงเราไปตรงนี้ก็ได้เป็นทางปั๊มน้ำมันนะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นปั๊มน้ำมันโอ้โหจะโค้งเคิร์งทำไมล่ะแต่แถวนี้แน่ๆร้าน แอล ที โอเคไม่รู้ว่าลูกค้าท่านนี้ โอ้โหคราวหน้าคราวหลังอ่ะเวลาสั่งของอ่ะสั่งเยอะหน่อยนะลังเดียวไม่คุ้มเลยกับค่าน้ำมันโอ้แค่เนี้ยห้าร้อยเจ้าของร้านไปไหนวะเจ้าของร้านไม่อยู่ไปละไปต่ออ่ามันก็จะหมดไม่เป็นไรทันอยู่ทันอยู่เจ๊บอกส่งของเรื่อยๆหน่อยเอ้ยโอ้โหแป๊บเดียวจะค่ำอีกแล้วเกินไปนะ มันต้องดิฟอย่างงี้ส่งของที่ดีไม่ต้องใช้เคอรี่ใช้บริการส่งเกฟแล้วกัน ยังไงล่ะสุดยอดของการดิฟไปครับต่อโอ้โหเจ้านี้มันไกลเหลือเกินไอคนโอ้โหจะหมดวันแล้วเดี๋ยวโทรไปแจ้งบอกเจ้าของรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรถคืนแน่นอน เออ โค้งรีบหน่อยโอ้โหใจเย็นใจเย็นไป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 โอ้โห ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ ร้อยลงจากรถส่งของกันไปในร้านค้าตรงนี้ไปโอเคต่อไปสี่งานนะสี่จ็อบแล้วสี่จ็อบแล้วขาดอีกสองที่น้ำมันก็จะหมดละเดี๋ยวเติมน้ำมันกันแล้วกัน เออเติมไม่ถูกทางดิโอ้โห เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนมันจะหมดเดี๋ยวต้องไปเบิกตังค์เจ๊เนี่ยไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเจ๊ไม่ให้เงินมามาเติมน้ำมันเลยโอเค เสียเงินค่าเติมน้ำมันห้าสิบห้าบาท เอาข้างหลังนี่ว่ะไป ยาวๆเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ลุยฮะโอ้ยาวเหมือนกันนี่ว่ะไกลเลยแล้วถึงแล้วถึงแล้วรีบส่งของเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอารถไปคืนเขาเอาคืนไม่ทันก็ต้องมาเสียค่าปงค่าปรับอีกโอ้ยชีวิตรันทดจริงๆชีวิตนี้ทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ใช่แล้วเพราะลูกเมียฮะลูกเมียต้องกินต้องใช้กูก็ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เออไปขึ้นรถพอดีว่าผมเนี่ยอยากได้ ไอโฟน ไอโฟน เครื่องใหม่ ไปต่อไปต่อ โอเค ลงจากรถ ครับ ร้านขอโทษนะครับเจ๊อ๋อขอโทษครับส่งช้าหน่อยไม่เป็นไรนะไปหมดจ็อบแล้วเดี๋ยวเอารถไปคืนเจ๊โอ้โหเอ้คนเช่ารถก็ดุจริงๆไม่เอาคืนก็ไม่เอารถนี่มันก็ไม่เอาเงินคืนกูด้วยอืมดีจริงๆอ่ะไปทางลัดแล้วกัน อันนี้มันเข้าได้ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปได้ไหมเนี่ยโอ้โหไปไม่ได้ด้วยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรถกูเป็นรอย โอเค อ่ะก็คือละเรียบร้อยอือหือค่ำเลยเออเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับก็จะประมาณนี้ฮะก็คือถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบสไตล์นี้นะครับอาชีพนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะแล้วใครที่อยากจะเข้ามาเล่นในประเทศนี้นะครับคุณเพียงแค่กรอกขอไวริสเท่านั้นนะครับไม่ต้องสอบนะในปีนี้นะครับแต่ในปีหน้าคุณจะได้เริ่มสอบแล้วนะโอเคสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ได้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเฮ้ยขอถอนก่อนนะนะถอนสักหน่อยได้กลิ่นไอบุหรี่แล้วมันสดชื่น ไปละ